ครับผม นี่เรากำลังเตรียมของให้อยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับผมได้กันทุกคนนะครับได้ทุกคน นี่เรากำลังเตรียมของให้นะครับผม ทั้งล้อแม็ก นี่ใช่หมดเลยผมทั้งแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม ตัว V Series ก็มีมานะครับผม V Series เอส ยู วี ซี อาร์ ไกครับผมแล้วก็ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผม เอส เอส อาร์ ทั้งห้ารูแล้วก็หกรูนะครับ แล้วก็เวลนะครับผม เอฟ ไอ ครับ เอฟ ไอ เอส เค ครับเราก็มีมานะผม นี่เรามีเลยนะผมตอนนี้ นี่กำลังขึ้นของให้อยู่นะผมต่างจังหวัดก็ โซนภาคใต้ก็รอรับได้เลยนะผม โซนภาคใต้นะผมนี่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  นี่เรากำลังเตรียมยางให้อยู่นะครับ นี่เป็นยางสองห้าห้า ห้าสิบสิบแปดนะตัวนี้เบอร์ขายดี นี่ นี่ใช่มาแล้ววิ่งมาแล้วครับ นี่ สองห้าห้าห้าสิบสิบแปด เบอร์นี้เบอร์ขายดีนะผม ขายดีมากนะผมเบอร์นี้ นี่มาแล้วครับลายสวยๆครับลายสี่สองศูนย์ หรือว่าตามรุ่นของมันก็คือ Sky Red อาร์ สามห้า นะครับนี่ อาร์ สามห้า แล้วก็ล้อ ที เก้า ครับผม เอส ยู วี V Series วี หนึ่ง วี สอง ครับมีหมดเลยห้ารูแล้วก็หกรู ราคาย่อมเยาฮะ นี่แล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้านะผม ของมีเข้าตลอดนะครับ โซนภาคใต้ก็ เดี๋ยวเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม นี่ มีทั้งล้อใหม่ยางใหม่นะครับ แล้วก็ล้อตัวขายดีก็มีครับ V Series นี่ แล้วก็เวลห้ารู
ไม่เป็นไรเหรอ
นี่นะครับผม นี่นี่เซลล์คนนี้เซลล์ที่ไหนครับ
ฮะ
คนนี้เซลล์ชุมพรใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นี่ คนนี้ครับนี่เขตระนองครับลูกค้าที่อยู่ระนองก็
จะลอง
สั่งสั่งได้ครับนี่คนนี้
สั่งได้สั่งได้สั่งได้
คนนี้นะครับผมคนนี้นี่กล้าเป็นมัดๆเลยครับ
กล้ามเป็นมัดมัดเลยอย่าโชว์ อ้วนตุ้ม
อ้วนเลย เซลล์เซลล์กินเยอะขายดี
ไม่ได้กินข้าวเลยช่วงเช้าๆไม่ได้กินข้าวเลย ดูดิด้วย
ไหนไหนไหน
ดูดินะได้กินข้าวที่ไหนนะ
เนี่ย นี่ทำงานอีกแล้ว
บอกสั่งมาเยอะๆสั่งมาเยอะสั่งมาเยอะเลย แต่ที่ไหนก็ส่ง สั่งมาเยอะๆเลย ไม่เป็นไรถึงผมจะไม่ได้กินข้าวไม่เป็นไร ผมกินข้าวรอบเดียวกลางคืนนี่ผมกินทีเยอะมาก วันหนึ่งละมื้อวันละมื้อที่เหลือกาแฟแล้วกันเนี่ย
ให้ลูกค้าได้ของก็พอใจแล้วนะ
ใช่เราได้ของพอใจแล้ว
อ่านี่โอ้ นี่ตัวขายดีครับผม B ตัวนี้เป็น เอส ยู วี
ไอ้ยูทีไม่ใช่ทีซี
ตัวนี้ ที ซี ครับผมนี่นี่
นี่
นี่ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้านะครับ
มันเป็นของใหม่จะแกะดูก็อะไรอ่ะนี่ดูนี่
เม็ดอ่าตัวนี้นี่นี่นี่
เป็นลายทีซี
ดูครับไซส์ สิบแปดคูณแปดจุดห้านะครับผม safety ball ร้อยหก จุดหนึ่งนะครับผมนี่ ตัวนี้เป็น อี ที ก็คือ offset สามสิบห้านะครับผมตัวนี้ crop สีนี่สีตัวนี้เลย สีอักษรย่อนะครับผม ถ้าถ้าไม่ใช่อักษรย่อก็จะยาวมาถึงนี่เลยนะครับผม ก็จะเลยเป็นย่อ ดับเบิลยู บี จี นะครับผม แต่แต่ถ้าไม่ย่อก็จะยาวมานี่เลย
ก็ไม่เห็นนะที่เราชี้ B W E B ก็ B G
เนี่ย
แล้วก็ T T
เนี่ยเนี่ยแล้วก็รีวิวหน่อย ที ซี อยู่นี่
B C อันนี้นี่พวก T ตระกูล C C หมดเรามีหลายสีเรามีหลากหลาย
อืม
นี่เป็นพวก เอส ยู วี
ไหน เอส ยู วี เหรอ
อ่าใช่ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมขายดีตัวเนี้ยขายดีมาก
นี่ขายดี
อืมเนี่ยเอามาประมาณเท่าไหร่ครับห้าสิบชุดไม่เหลือเท่านี้ เหลือแค่เนี้ย ของไม่พอเนี่ย
ไม่พอใช่ไหม แล้ว V Series อ่ะเราเอามาเยอะไหม
นี่ก็เยอะอยู่นะเราเอามาเยอะอยู่ เราจะเอามาตั้งแต่หกสิบชุด หกสิบชุดอะจะหมดแล้ว ไม่พอที่ดูต้องมาตัดตอนจากลูกค้าที่ว่าเราเอามาให้ฝากเขาไว้นะดูดู ต้องมาเอาตอนไปก่อนให้ลูกค้าที่ใต้ไม่พออ่ะ
อ่าไม่พอขายดี
อืม
ขายดี นี่นะขึ้นของครับ มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นนะฮะ นี่ ยางลายสวยๆ โอเคครับผม
ให้ให้สอนดูบอสแต่ว่าบอสทำอะไรอยู่บอสทำงานหนักเลย
โอเคครับ เดี๋ยวนี่นะผมดูให้ แม็กใหม่ยางใหม่สั่งได้ครับ ส่งทั่วประเทศไทย